สวัสดีนะครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้เนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้เกี่ยวกับจะลองไฟ ผมว่าสายช่างน่าจะรู้กันดีเนาะในกรณีที่ทำตู้เสร็จไฟเสร็จอะไรเสร็จ แต่มิเตอร์ยังไม่มา จะลองไฟยังไง มันมี108วิธีในการที่จะเอาไฟเข้าลองนะฮะ แต่สำหรับผมเนาะง่ายๆ ไปขอยืมไฟข้างบ้านมาแล้วกัน เป็นสายประโพแบบเนี้ยนะครับ แล้วหาสายเศษออกมา 2 เส้น เอาไปลักษณะสีฟ้าน้ำตาลแล้วกันจะได้ง่ายดี เช็คที่ปลั๊กว่าอันไหนคือ line อันไหนคือ neutral line ก็คือมีไฟจิ้มไขควงใช้ไฟจิ้มประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วจิ้ม ถอดลายที่เป็น main หลักออกของที่เรา จะขอมิเตอร์ถอดออก แล้วเอาเส้นลายที่เราจิ้มจากปลั๊กมาเข้าตรงตัวนี้ ที่เป็นลาย ส่วน neutral ก็มาเข้าที่บาร์กาวเลย ไม่ต้องถอดนะครับ ไม่ต้องถอด เสร็จแล้วทำการลอง เนาะ เช็คไฟมาถูกไหม นะครับ เช็คไฟมาถูกไหม ไฟมาโอเค neutral ไม่มา ไฟมาโอเค อะไรประมาณนี้ เนาะถ้าไม่มาจับได้ เช็คไฟให้ถูกนะครับ อย่างนั้นไฟจะลงดิน แล้วทำการปล่อยลูกย่อยทีละลูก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 นะครับ ทีละลูกเลย เนาะ เสร็จแล้วลองเสร็จแล้วอะไรแล้ว ให้ถอดออกทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วใส่เมนเข้าไปเหมือนเดิม แล้วปิดฝาตู้อ๋อ อย่าลืม test กันดูดด้วยนะครับ ก่อนลองไฟ test สัก3ครั้ง กด test มันต้องเด้งลงมานะ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีของการลองไฟในตู้นะครับ ในกรณีที่มิเตอร์ยังไม่มานะครับ เป็นวิธีนึงที่ง่ายๆเนาะ ยืมไฟข้างบ้านแล้วกัน อย่าคิดมากนะครับเนาะ แนวทางการทำครับไม่บอกดีที่สุดนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ